ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
พบศัตรูแล้ว
Team Wipeout.
แกนซากุระ กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ กำลังยึด airdrop ป้องกัน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Team Wipeout.
Unstoppable!
ไปที่คลังแสง ไปที่คลังแสง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย skill ค้นหาและทำลายเลย
Rampage.
Team Wipeout.